หากจะเอ่ยถึงตำนานพระปิดตาที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงพุทธคุณที่สุดในแผ่นดินสยาม ชื่อหนึ่งที่ไม่เคยเลือนหายจากความทรงจำของนักสะสมและผู้ศรัทธา ก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี พระเกจิผู้มีบารมีธรรมและบารมีเมตตา ที่วางรากฐานให้พระปิดตากลายเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังแห่งเมืองไทย หลวงพ่อแก้วถือกำเนิดขึ้นราวปลายรัชกาลที่ 1 ประมาณพ.ศ. 2337 บ้างว่าท่านเป็นชาวประมงเพชรบุรี บ้างว่าท่านเป็นชาวบ้านบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม เรื่องที่แน่ชัดคือท่านเป็นคนเพชรบุรีแต่กำเนิด ครอบครัวเป็นคนธรรมดา แต่เด็กชายแก้วกลับมีปัญญาเฉียบแหลม บิดามารดาเล็งเห็นจึงฝากให้เรียนหนังสือไทยและขอมกับสมภารในท้องถิ่น ด้วยความฉลาดและขยัน ท่านจึงเรียนรู้ได้รวดเร็ว จนสมภารเอ่ยปากว่า เด็กผู้นี้ควรบวชเป็นสามเณรเพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา เมื่อถึงเวลาหลวงพ่อแก้วได้บรรพชาเป็นสามเณรและภาคเพียรศึกษามูลกัจจยานสูตรจนเชี่ยวชาญ ครั้นอายุครบอุปสมบท ท่านก็บวชเป็นพระภิกษุที่วัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาพระบาลีไวยากรณ์หรือที่เรียกว่าหนังสือใหญ่ และที่กรุงเทพนี่เอง หลวงพ่อแก้วได้ศึกษากรรมฐานกับสำนักวัดราชสิทธาราม สำนักใหญ่ที่เลื่องชื่อที่สุดในเวลานั้น โดยมีสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เป็นพระปรมาจารย์ แม้พระองค์จะมีชราภาพมาก แต่ก็ยังมอบหมายให้พระพรหมมุนีชิตถ่ายทอดวิชาแทน หลวงพ่อแก้วจึงได้เรียนรู้ทั้งทางธรรมและทางอาคม โดยเฉพาะการลบผงวิเศษและการปฏิบัติกรรมฐานขั้นสูง เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ท่านออกธุดงค์ไปทั่วทุกสารทิศ จนกระทั่งมาถึงเมืองชลบุรี ในสมัยนั้นชลบุรียังเป็นป่าใหญ่ วัดวาอารามถูกทำลายจากสงคราม บ้านเมืองแตก ยุคสมเด็จพระเจ้าตากสิน ผู้คนขาดที่ยึดเหนี่ยวทางใจ หลวงพ่อแก้วปักกลดจำพรรษาอยู่ ด้วยความสงบเรียบง่ายและวัดปฏิบัติอันน่าเลื่อมใส ชาวบ้านเห็นแล้วศรัทธา พากันนำอาหารมาถวาย บ้างก็มาขอคำสอน และก็มีไม่น้อยที่มาขอเครื่องรางของขลังจากท่าน หลวงพ่อแก้วแม้มิได้มีวัตถุมงคลติดตัว หากแต่มีคาถามหามนต์ขลังที่ภาวนาได้เสมอ จึงมอบคาถาให้แก่พี่ศรัทธาให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อความศรัทธาเพิ่มขึ้น ท่านจึงเริ่มบูรณะวัดร้างขึ้นใหม่ ด้วยแรงศรัทธาของญาติโยม จนวัดนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และหลวงพ่อแก้วได้ตั้งชื่อว่า วัดเครือวัลย์ อันเนื่องจากพื้นที่รกร้างรอบๆเต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุม และสิ่งที่กลายเป็นตำนานอมตะก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พระเครื่องที่สร้างด้วยเนื้อผงคลุกรัก ผสมด้วยผงพุทธคุณ จากการเขียนอักขระ ว่านมงคล เกสรดอกไม้ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ และมวลสารอาถรรพ์ ก่อนกดพิมพ์แล้วปลุกเสกตามตำรับโบราณ พระปิดตาของท่านมีหลายพิมพ์ ทั้งพิมพ์มาตรฐานหลังแบบ หลังยัน หลังเรียบ พิมพ์เนื้อตะกั่ว และพิมพ์ปั้นลอยองค์ แต่ทุกองค์ล้วนเต็มเปี่ยมด้วยพุทธคุณ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วขึ้นชื่อด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพัน ป้องกันคุณไสย และเสริมโชคลาภทำให้เป็นที่ต้องการอย่างสูงในหมู่ผู้ศรัทธา และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระปิดตาเบญจภาคี พระปิดตาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด 5 องค์ในประวัติศาสตร์ไทย แต่ด้วยความโด่งดังและความขลัง จึงมีบางคนคิดผิด ใช้พระไปในทางเสื่อมทราม เรื่องเล่าขานกันว่า มีผู้แสวงหาพระปิดตาหลวงพ่อแก้วไป ฝนกับน้ำให้หญิงสาวกิน เพื่อทำเสน่ห์ให้อยู่ในอำนาจตน เมื่อเรื่องถึงหูหลวงพ่อแก้ว ท่านถึงกับโกรธและเสียใจอย่างยิ่ง เพราะพระเครื่องของท่านมิได้สร้างมาเพื่อการนั้น ท่านจึงเอ่ยปากสาปแช่งไว้ว่า พระเครื่องของเรามิได้สร้างมาใช้ผิดผิด ผู้ใดเอาไปใช้ทำเสน่ห์มอมเมาผู้หญิง ของให้มันชิบหาย อย่าได้เจริญรุ่งเรือง และเป็นที่เชื่อกันว่าคำสาปนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ผู้ใดนำพระไปใช้ผิดทาง มักจะมีอันเป็นไป ไม่เจริญรุ่งเรืองในชีวิต ถูกหักล้างด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่ย้อนกลับมาทำร้ายตนนั่นเอง ที่ยิ่งทำให้ผู้คนตระหนักว่า การบูชาพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ต้องทำด้วยความเคารพและศรัทธาบริสุทธิ์ ผู้ที่บูชาอย่างถูกต้อง ย่อมได้รับความเมตตา คุ้มครอง และความเจริญรุ่งเรือง แต่ผู้ใดใช้ผิดทาง ย่อมไม่พ้นคำสาปของหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วจำพรรษาอยู่ที่วัดเครือวัลย์ สั่งสอนญาติโยม และเผยแผ่พระพุทธศาสนา จนถึงปีพ.ศ. 2431 ท่านได้ละสังขาร สิริอายุ 94 ปี ทิ้งไว้เพียงตำนานและพระปิดตาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงเลื่องลือจนถึงปัจจุบัน
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป